สวัสดีพี่เพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี พิเศษนะครับ อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับสองเก้าหนึ่งนะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับกล่องเดิมก็มีนะครับ รายการละสองร้อยบาทเลยนะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆในพี่ที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดเกตชัยโยเก่าเลยนะครับหมายเลขหนึ่งนะครับนี่ครับสภาพใช้นะครับ นี่ครับมีเนื้อหลุดนะครับ สองร้อยบาทครับหมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จ สภาพใช้นะครับ หมายเลขสองนะครับ สภาพใช้นะครับหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จ พร้อมเลี่ยมนะครับ เลี่ยมแบบโบราณนะครับหมายเลขสามนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับเนี่ย เลี่ยมแบบโบราณนะครับเปิดหลังนะครับ เปิดหน้าเปิดหลังนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นสมเด็จวัดเกตกันนะครับสภาพใช้นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับ หลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับ เป็นโลหะเก่านะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็น พระลีลานะครับ พระลีลานะครับเป็นกำแพงเม็ดขนุนนะครับหมายเลขหกนะครับ เนื้อดินนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ เป็นพระชัยหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับ พระชัยวัดหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนี่ครับ มีช่อนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเสมาหลวงปู่ทิมนะครับต่อโค้ดนะครับ เหรียญกระไหลทองนะครับหมายเลขแปดนะครับนี่ครับคมนะครับหลังยันคมคมลึกนะครับ หมายเลขแปดนะครับปีหนึ่งแปดนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับพร้อมเลี่ยมเลยนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อดินเก่าๆเลยครับหมายเลขเก้านะครับขุนแผนวัดบ้านกลางนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบนะครับเป็นพระท่ากระดานนะครับ ท่ากระดานเนื้อดินนะครับหมายเลขสิบนะครับ พระท่ากระดานเนื้อ เนื้อชินนะครับชินตะกั่วนะครับ ปิดทองมานะครับ หมายเลขสิบนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็น ปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับนี่ครับเนื้อผงลงรักนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นนางพญาเก่านะครับ นางพญาเก่านะครับหมายเลขสิบสองนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็น หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นสีมาหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับหมายเลขสิบสามนะครับ สิบสี่นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับ หมายเลขสิบห้านะครับ เป็นซุ้มกอนะครับ ไม่มีกระหนกนะครับหมายเลขสิบห้านะครับ หมายเลขสิบห้าครับซุ้มกอไม่มีกระหนกเนื้อดินนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็น เหรียญไอ้ไข่นะครับนี่ครับเหรียญไอ้ไข่ปีสองหกนะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับปีสองหกนะครับ สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระคงเนื้อดินนะครับ พระคงเนื้อดินหมายเลขสิบเจ็ดนะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับ หมายเลขสิบแปดเป็นพระวัดพับนะครับเก่านะครับ หน้ามีตาครับหมายเลขสิบแปดนะครับพระวัดพับนะครับ ต่อไปหมายเลขสิบเก้านะครับเป็นพระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ พระพรหมหลวงปู่ดูนะครับ หลังมีตายางนะครับหมายเลขสิบเก้านะครับ หมายเลขยี่สิบนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับเนี่ย สภาพสวยเดิมหิ้งเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ ปีสองศูนย์นะครับเนี่ยครับ ลาบมากมีนะครับเนี่ยครับหลวงพ่อทองสุขนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ จอบหลวงพ่อเงินนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็น พระสังกัจจายมหาลาภนะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ฉลองครบหกรอบนะครับสังกัจจายหลวงพ่อเอียนะครับสภาพสวยนะครับ ยี่สิบสามนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับ ตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับนะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระผงหลวงปู่บุญนะครับ หลังจานนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหลังจานนะครับ ยี่สิบห้านะครับเป็น เหรียญพระอาจารย์ลีนะครับ หลังแบบนะครับเหรียญพระอาจารย์ลีนะครับ วัดอโศการามนะครับหลังแบบนะครับ ยี่สิบหกครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่หินนะครับขอนแก่นนะครับอายุร้อยสามสิบสามปีนะครับเนี่ย ด้านหลังจะเป็นเกศานะครับ ติดเทียนชัยนะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับปีหนึ่งแปดนะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีหนึ่งแปดนะครับ ท่านพระอาจารย์ฟั่นปลุกเสกนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดหลังอาจารย์นองครับต่อโค้ดนะครับ รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับหลวงพ่อเพียรวัดเกินกฐินนะครับเนี่ย ซองเดิมกล่องเดิมเลยนะครับนะครับ หลวงพ่อเพียรวัดเกินกฐินนะครับ มีต่อโค้ดแล้วก็มีหมายเลขนะครับเนี่ยครับ หลวงพ่อเพียรวัดเกินกฐินนะครับ กล่องเดิมนะครับ สามสิบครับเป็นเหรียญรูปหล่อหลวงปู่แหวนนะครับนี่ครับ ปีสองสี่นะครับ เป็นพระกิ่งหลวงปู่แหวนนะครับเป็นรูปหล่อนะครับอุดกิ่งนะครับ นี่ครับสองห้าสองสี่นะครับ หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังนะครับนี่ครับสภาพสวยเดิมเลยนะครับ สองร้อยบาทครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สำหรับ อี พี นี้ขอจบไปนี้กันนะครับสวัสดีครับ